สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด วิษณุปราม นายแพทย์ระวี ชง นิรโทษกรรม ยังไม่เข็ดกันอีกหรือ ยันรัฐบาลไม่เคยคิดเรื่องนี้ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ทำเนียบรัฐบาล นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ถึงนายแพทย์ระวี มาศฉมาดล สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ เสนอร่างพรบนิรโทษกรรม โดยกำหนดเงื่อนไข ไม่รวมถึงคดีทุจริต คดีอาญาร้ายแรง และความผิดเกี่ยวกับกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ว่า รัฐบาลไม่เคยมีใครพูดเรื่องนี้ ตนยังไม่ทราบ ผู้สื่อข่าวถามว่าหากเรื่องดังกล่าวถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นสังคมจะดำเนินการอย่างไร นายวิษณุกล่าวว่าต้องถามว่ายังไม่เข็ดอีกหรือ เมื่อถามว่าที่ระบุว่ายังไม่เข็ดอีกหรือหมายถึงอะไร นายวิษณุกล่าวว่าเนื่องจากเคยมีความคิดทำเรื่องนี้มานานแล้ว แล้วก็เป็นเรื่องเมื่อถามว่านายแพทย์ระวีอ้างว่ามีการกำหนดเงื่อนไขรัดกุมและจะไม่ใช่การนิรโทษกรรมแบบสุดซอย นายวิษณุกล่าวว่า อาจมีวิธีเขียนให้ผลออกมาคล้ายๆกัน แต่ดูนิ่มนวลกว่านี้ก็ได้ ใส่เงื่อนไขใส่หลักเกณฑ์และวิธีการเข้าไป แต่ไม่รู้ไม่ได้เสนอ ต้องไปถามนายแพทย์ระวี ตอบไม่ถูก เมื่อถามว่าการอ้างเงื่อนไขการรัดกุมก็ยังน่ากังวล เพราะในการพิจารณาอาจมีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาในสภาได้ใช่หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่า อันนั้นแหละที่น่ากลัว ส่วนน่ากลัวอย่างไร เหมือนที่สื่อถาม ก็คือตั้งต้นดี แต่พอถึงปลายทางอาจไม่เหมือนที่ตั้งใจไว้ เมื่อถามว่านายกเคยเปรยเรื่องของการนิรโทษกรรมไว้บ้างหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าไม่เคยได้ยินตั้งแต่เกิดมา และในรัฐบาลไม่เคยได้ยินใครพูดถึงเรื่องนี้เลย และในช่วงปลายรัฐบาลเช่นนี้ หากผลักดันเรื่องดังกล่าวจะเป็นผลลบ เพราะจะถูกการเมืองนำไปตีความต่างๆ และยิ่งมาทำใกล้ช่วงนี้น่าจะเป็นผลลบ ศูนย์ทนายความผุดแฮชแท็กชวนประชาชนจับตาเจ้าหน้าที่คุกคามช่วงประชุมเอเปก หลังนักกิจกรรมถูกตามเช็ค สืบเนื่องจากรัฐบาลไทยเป็นเจ้าภาพการประชุม การประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปก สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเก้า พฤศจิกายน โดยคืนวันนี้คือ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องกำหนดสถานที่ตามนัยยะมาตรา แปด วงเล็บ ห้า แห่งพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะ พ.ศ. สอง ห้าห้าแปด ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นผู้ลงนามห้ามชุมนุมรอบพื้นที่ศูนย์สิริกิติ์ และ สิบเก้า โรงแรมทั่วกรุงในช่วงประชุมเอเปก เมื่อ สิบสอง พฤศจิกายนผู้สื่อข่าวรายงานว่า ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้โพสต์ข้อความเชิญชวนประชาชนร่วมติดแฮชแท็ก จับตาละเมิดสิทธิ เอเปก สองพันยี่สิบสอง แฮชแท็ก Keep an Eye on เอเปก สองพันยี่สิบสอง ผ่านทางโซเชียลมีเดียเพื่อร่วมปกป้องสิทธิของประชาชนจากการถูกคุกคามในช่วงประชุมเอเปก สองพันยี่สิบสอง ระหว่าง สิบสี่ถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้ ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนระบุว่า ชวนจับตาสถานการณ์การคุกคามของเจ้าหน้าที่รัฐช่วงเอเปกตั้งแต่ช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมามีรายงานสถานการณ์ที่เจ้าหน้าที่รัฐ เข้าติดตามเครือข่ายภาคประชาสังคมในจังหวัดต่างๆรวมทั้งกลุ่มนักกิจกรรมหรือนักศึกษาที่เคยมีประวัติเคลื่อนไหวทางการเมือง ทั้งโดยการไปถึงที่พักส่วนตัวที่ทำงานหรือโทรศัพท์ติดต่อเพื่อพยายามตรวจเช็คความเคลื่อนไหวหรือสอบถามข้อมูลในช่วงก่อนการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งจะจัดขึ้น สิบสี่ถึงสิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์โดยเป็นการประชุมผู้นำเขตเอเปก ในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้ ขณะเดียวกัน ภาคประชาชนหลายส่วนในนามของ แฮชแท็ก ราษฎรหยุดเอเปก สองพันยี่สิบสอง ยังร่วมกันคัดค้านการประชุมเอเปกที่เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนผูกขาด และส่งผลกระทบต่อการแย่งยึดทรัพยากรจากประชาชน รวมถึง เหตุผลด้านความไม่ชอบธรรมของรัฐบาล โดยเตรียมการจัดเวทีคู่ขนาน และร่วมกันรณรงค์ถึงปัญหาการประชุมเอเปกต่อไป ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน ชวนติดตามจับตาสถานการณ์ในช่วงสัปดาห์การประชุมเอเปกที่จะมาถึง หากประชาชนคนใดถูกเจ้าหน้าที่รัฐติดตามคุกคาม ถูกข่มขู่ ปิดกั้นการแสดงออกหรือการชุมนุมโดยสงบ สามารถแจ้งเรื่องร้องเรียนมาที่เพจ หรือทางเบอร์ ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน รวมทั้งร่วมกันโพสต์บอกเล่าเรื่องราวการถูกคุกคามของตัวเอง โดยการติดแฮชแท็ก จับตาละเมิดสิทธิ เอเปก สองพันยี่สิบสอง แฮชแท็ก Keep an Eye on เอเปก สองพันยี่สิบสอง ประกอบการติดตามสถานการณ์ ความคืบหน้าล่าสุด อนุทินว่าไง วิษณุชี้ช่อง เอากัญชากลับมาเป็นยาเสพติดประเภท ห้า โดยไม่ต้องแก้กฎหมาย จากกรณีที่นายแพทย์สมิทธิ์ ศรีสน กรรมการแพทยสภาและนายกสมาคมแพทย์นิติเวชแห่งประเทศไทยพร้อมสสพรรคฝ่ายค้านยื่นฟ้องนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.ต่อศาลปกครองกลางเพื่อขอให้มีคำพิพากษาเพิกถอนประกาศกระทรวงสาธารณสุขลงวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องระบุชื่อยาเสพติดให้โทษในประเภท ห้า พ.ศ. สองห้าหกห้า ทั้งนี้เพื่อให้เพิกถอนประกาศปลดล็อกกัญชาพร้อมขอให้ศาลมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวด้วยการทุเลาการบังคับตามประกาศสธ.ดังกล่าวไว้ชั่วคราวก่อนการพิพากษาคดีเนื่องจากเห็นว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและปปส.ออกประกาศสธ.เรื่องระบุชื่อยาเสพติดให้โทษในประเภท ห้า พ.ศ. สองห้าหกห้า เป็นผลให้กัญชาไม่เป็นยาเสพติดให้โทษต่อไปเป็นการกระทำที่ไม่สุจริตและใช้ดุลพินิจโดยมิชอบเพราะการออกประกาศไม่มีมาตรการทางกฎหมายออกมาควบคุมคุ้มครองผู้บริโภคเกี่ยวกับกัญชาโดยเฉพาะ ขัดนโยบายรัฐบาลที่แถลงไว้กับรัฐสภาว่า จะแก้ปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังทั้งระบบด้วยการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด ปราบปรามแหล่งผลิตและเครือข่ายผู้ค้าลดจำนวนผู้ค้าและผู้เสพรายใหม่นั้น ล่าสุดเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ว่า ตนนั้นไม่ทราบรายละเอียดแต่ถ้าจะทำให้กัญชากลับมาเป็นยาเสพติดให้โทษในประเภทห้าอีกนั้น ต้องแก้กฎหมายอีกเพราะได้ถอดออกไปจากพระราชบัญญัติแล้วแต่ถ้าต้องการควบคุมให้เข้มงวดน่าจะมีวิธีอื่นที่ควบคุมได้โดยไม่ต้องไปแก้กฎหมายแต่ได้ผลใกล้เคียงกันเพราะวันนี้มีประกาศกระทรวงสาธารณสุขอยู่หากต้องการยกเลิกประกาศดังกล่าวอาจกลับมาสู่มาตรการคล้ายๆ กับจะเป็นยาเสพติดประเภทห้าได้ แต่ จะเอากลับมาสู่ยาเสพติดประเภทห้าโดยตรงเลยนะจะต้องแก้กฎหมาย ผู้สื่อข่าวถามว่ารัฐบาลมีแนวคิดให้กลับเป็นนโยบายยาเสพติดประเภทห้าอีกหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าไม่ทราบต้องถามกระทรวงสาธารณสุขทั้งนี้อำนาจเด็ดขาดอยู่ที่คณะรัฐมนตรีโดยกระทรวงสาธารณสุขจะต้องเป็นผู้เสนอ ส่วนที่พรบกัญชากัญชงยังไม่ผ่านสภาทางออกเร็วและง่ายที่สุดคือกระทรวงสาธารณสุขปรับแก้ระเบียบให้รัดกุมขึ้น และนำข้อห่วงใยต่างๆเข้ามาเขียนในประกาศใหม่ได้หรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าถูกต้อง ง่ายกว่าเยอะซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเขาน่ะก็รู้เมื่อถามย้ำว่าสธ.มีแนวคิดที่จะทำหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าไม่ทราบแต่กระทรวงรู้